นี่ฉันไม่ให้พวกแกเช่าห้องแล้วนะ
ทำไมล่ะคะเจ้าของบ้าน
ก็ดูสภาพพวกแกสิตอนเนี้ยแกก็ท้องแก่อยู่แล้วถ้าแกคลอดลูกออกมาลูกแกส่งเสียงร้องเสียงดังข้างห้องก็จะรำคาญฉันจะทำยังไงล่ะแล้วถ้าเขาย้ายออกอ่ะฉันก็แย่น่ะสิฉันให้เวลาแกแค่1 อาทิตย์ แกก็รีบย้ายให้ด่วนๆเลยนะ
เดี๋ยวก่อนสิคะเดี๋ยวก่อนสิคะเจ้าของบ้าน
ไม่ พี่ว่า เราซื้อบ้านอยู่เลยดีไหม
เราจะซื้อบ้านกันได้ยังไงล่ะพี่น็อต เงินเดือนเราสองคนรวมกันก็20,000กว่าแต่ว่าตอนเนี้ยมายก็ลาคลอดมายเองก็ไม่มีรายได้แล้ว มีแต่เงินของพี่ แล้วเรายังต้องเลี้ยงลูกอีกเราจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อบ้านล่ะคะ พี่น็อต ไม่ต้องคิดมากหรอกค่ะ งั้น เรารีบไปกันดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปงานขึ้นบ้านใหม่ของตองกับปอนสายนะ ไปค่ะ ความจริงพิสูจน์แล้วว่าบางคนเกิดมามีพร้อมทุกอย่าง แต่กับบางคนต้องดิ้นรนเป็น10 ปีกว่าจะได้มา
โหปอน ตอนนี้แกซื้อบ้านแล้วเหรอวะ บ้านเนี้ยราคาไม่ได้ใช่ถูกๆเลยนะแกไปเอาเงินมาจากไหนวะ
ก็พ่อแม่ทั้งสองฝ่ายอะซื้อให้ไง แล้วก็ผ่อนเอา
แต่ฉันได้ยินมาว่าตอนเนี้ยดอกเบี้ยผ่อนบ้านมันไม่ใช่ถูกๆเลยนะ
โอ้ย เรื่องนั้นน่ะ ไม่มีปัญหาหรอก พ่อแม่ฉันน่ะ เก็บกองทุนมาตลอดชีวิต เพื่อที่จะซื้อบ้านให้ฉัน ฉันกับเมียเนี่ยแทบไม่ได้ออกเงินเลยสักบาทนะ เออ จริงสิ มายใกล้จะคลอดลูกแล้วนี่ เมื่อไหร่แกจะซื้อบ้านเหรอ
ถ้ามีพ่อแม่คอยช่วยก็เหมือนได้เดินบนถนนราบแต่ถ้าไม่มี ก็เหมือนเดินในทางคดเคี้ยว พี่น็อต ระวังหน่อยสิคะเป็นอะไรมากไหมคะ
ไม่เป็นไรหรอกไมค์ ไมค์ระวังลูกในท้องเถอะ
พี่น็อตมายก็บอกพี่แล้วไงคะว่าให้จ้างคนข้างล่างเขาช่วยยกขึ้นมา พี่ยกขึ้นมาเองแบบเนี้ยต้อง4 ชั้นน่ะ ถ้าให้เงินเขาไปพี่ก็ไม่ต้องเหนื่อยขนาดนี้แล้ว
ไม่เป็นไรหรอกไมค์อะไรที่ประหยัดได้อะเราก็ควรจะประหยัดนะ
ก็ได้ค่ะ เออพี่น็อตคือว่า มายคิดไว้อีกเรื่องนึงอะถ้าเกิดว่ามายคลอดเมื่อไหร่ ให้แม่มาช่วยอยู่ดูแลมายดีไหมคะ
ฮัลโหลน็อตลูก ตอนนี้พ่อแกน่ะอาการกำเริบอีกแล้วนะ เจ็บจนลุกไม่ขึ้นเลยอะ น็อตโอนเงินให้แม่สัก3,000ได้ไหมลูก แม่จะพาพ่อแกไปหาหมอ
เออ ได้ครับแม่ เดี๋ยวผมจะโอนไปให้แม่เลยนะครับ แม่มีอะไรหรือเปล่าครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้วงั้นแค่นี้ก่อนนะครับ
จ้าลูกขอบใจมากนะ
ทำไมกันนะ ทำไมเราสองคนต้องเจออะไรแบบนี้ด้วยอะ คนอื่นมีพ่อแม่คอยช่วยเหลือ แต่พี่เงินเดือนแค่13,000ก็ต้องส่งให้ที่บ้านเดือนละต้อง3,000แล้วอะ ทำไมปอนกับตองไม่เห็นได้เจออะไรเหมือนพวกเราเลยล่ะคะพี่น็อต
พี่ปอนแม่ตองอ่ะเขาโอนเงินมาให้ตองด้วยนะ80,000เห็นเขาบอกตองว่าให้ตองไปหาศูนย์ดูแลหลังคลอดดีๆด้วยอ่ะ
ถ้าแม่โอนมาให้อ่ะก็รับไว้เถอะเงินบำนาญของแม่ยังมีอยู่
ก็ได้ค่ะ เออไม่แล้วแกอ่ะได้หาศูนย์ดูแลหลังคลอดไว้บ้างหรือยัง จริงๆแล้วผู้หญิงอย่างเราอ่ะการอยู่ไฟมันเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะรู้ไหมแต่จริงๆฉันก็หาไว้ที่นึงแล้วนะฉันว่าที่เนี่ยน่าจะดีเลยแหละ
เออ ฉันไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยอะ ฉันคิดว่า อะไรประหยัดได้ก็ประหยัด ฉันดูแลตัวเองได้นะ
อ้าวไม่มันจะไปประหยัดได้ยังไงล่ะฮะเรื่องแบบนี้มันสำคัญมากเลยนะเผลอๆถ้าเกิดว่าดูแลไม่ดีอ่ะโรคมันอาจจะตามมาหรือไม่มันเกี่ยวกับสุขภาพเราเลยนะ ฉันว่า แกเอาอย่างนี้ดีไหมแกก็ลองไปขอยืมพ่อกับแม่แกดูก่อนสิ
คือ พ่อแม่ของพวกเราไม่ค่อยมีเงินน่ะ อะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัดไปก่อนหรือไม่ถ้าดูแลตัวเองได้เนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองไปก่อนนะ
อืม เออ ถึงแม้ว่าพ่อแม่ของพวกเราจะไม่มีเงินน่ะ แต่ว่า ท่านก็มีความรักให้เราสองคนตลอด แล้วก็ให้กำลังใจเราเสมอ ตอนนี้เราก็มีกำลังใจที่จะหาได้ด้วยตัวเองแหละ
มาย พี่ขอโทษนะ
พี่ไม่ต้องขอโทษหรอกนะคะ มันไม่ใช่ความผิดของพี่ แล้วก็ไม่ใช่ความผิดของใครทั้งนั้น แต่มายแค่สงสารพี่อะ บ้านคนอื่นเขาทำงานหาเงินกันได้ทั้งครอบครัว แต่พี่หาเงินอยู่คนเดียว แต่กลับต้องดูแลคนทั้งครอบครัว ภาระทุกอย่างมันอยู่ที่พี่หมดเลยอะ
ไม่พี่ทนได้ไม่เป็นอะไรเลยแค่นี้ชิวๆพี่คิดว่าคืนเนี้ย พี่จะออกไปหาทำงานพิเศษเพิ่มหน่อยอะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีพ่อแม่คอยช่วยอะ แต่เราสองคนต้องพยายามนะ เพื่อลูกของเราที่กำลังจะเกิดมา
ค่ะ
ตัวน้อยของพ่อ บ้านลูกค้ามันน่าจะอยู่แถวๆนี้นี่หว่า ทำไมหาไม่เจอวะ บ้านเลขที่ 12/106สวัสดีครับผมมาส่งพัสดุครับ เดี๋ยวผมเอาไว้หน้าบ้านเลยนะครับ ครับ เอ้ยใช่บ้านนี้ปะเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ บ้านไหนเนาะ
เดี๋ยวดูทีวีกันนะ
ค่ะ เอาอีกช่องหนึ่งสิคะ
ได้จ้ะ
ช่องประจำของตองอะ
ได้จ้ะ ละครที่ตองชอบเลยนี่
หืมนางเอกคนนี้มันสวยมากเลยนะคะ
ก็สวยเหมือนตองไงจ๊ะ
หืม ปากหวาน
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ไม่ ไม่ ไม่เป็นอะไรอ่ะ
พี่น็อตไม่เจ็บท้องมากเลยอะเหมือนว่าจะคลอดแล้วอะโอ๊ย
ไม่ ไม่ ไม่อดทนก่อนนะแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวพี่เรียกรถก่อน ไม่นี่มันก็ตี 2แล้วอ่ะมันคงไม่มีรถหรอก ทำไงดีอะ
ไม่ไหวแล้วนะพี่โอ๊ย
เดี๋ยวพี่พาไปหาหมอเองไม่ ค่อยๆลุกนะค่อยๆลุก ค่อยนะไม่
ดีนะคะที่พ่อกับแม่เขาซื้อรถเอาไว้ให้เราแล้วอ่ะไม่อย่างนั้นเจ้าตัวเล็กเกิดมากระทันหันน่ะพี่คงตกใจแย่เลย
นั่นน่ะสิ ถ้าไม่มีรถเนี่ยมันคงแย่มากๆเลย โชคดีแล้วที่ตองกับลูกอะปลอดภัย
ไม่นะ ไม่นะ
ไม่เสียงดังเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไม่เป็นอะไร ทำไมร้องไห้แบบเนี้ย ไม่อยู่ไฟอยู่นะ ทำไมไม่กินของเหลือค้างคืนแบบเนี้ย
พี่น็อต ไม่ทำนมหกหมดเลย พี่ซื้อ กระปุกละตั้งหลายร้อยไม้ทำหกหมดเลยอะพี่น็อตไม่ขอโทษ
ไม่เป็นอะไรเลย แค่กระปุกเดียวเอง ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว
ครอบครัวที่มีชีวิตดีมักได้รับการสนับสนุนกันรุ่นสู่รุ่น แต่ครอบครัวที่ไม่เคยได้รับการช่วยเหลือจากพ่อแม่ เหมือนเดินช้ากว่าเพื่อนไปอีก10 ปี ชีวิตที่ไม่มีต้นทุน ก็แค่ต้องออกแรงมากกว่าคนอื่นแต่สุดท้าย สักวันเราก็ต้องมี